โอ้ เอาไล่เก็บ ไล่เก็บทีละชิ้น เก็บข้างในก็ได้ประกอบแล้วครับ ข้างนอกก็ใส่ลูกยงลูกยางไง ใส่ลูกยงลูกยางเหลือไอ้นี่นะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก็ใส่ครับ ก็ประกอบเรียบร้อย บันดงบันได ใส่เสร็จเรียบร้อย ไอ้รถคันนี้ทำไมมันมีไอ้สีเหลืองสีแดงมาจากไหนนี่แก้มมันนี่ ฮะ อันแก้มมันมีสีเหลืองสีแดงมาจากไหนนี่
ไหน
เนี่ยดิ เนี่ย เนี่ย
เออ ก็มาอย่างนี้เนาะ
โอ้ นี่ครับ ติดบันไดเสร็จเรียบร้อย
ฝนจะมาอีกแล้วอาจารย์
ข้างในมาเถอะ
ท่วมแน่
ท่วมเถอะ
รถเรา
ไม่เป็นไร นั่นแหละ นี่ เก็บข้างใน เก็บข้างใน เก็บอะไรเรียบร้อย ช่างสิงห์ทำของเขาหักจ้อย
หัก 2,000 เหลือ 12,000
อันนี้ก็ไล่ลูกยาง ในข้างนอกนี่ก็ใส่ใหม่ด้วยเด้อ ข้างนอกเนี่ย นี่นะ อันนี้นะ นี่ครับ ก็
อยู่คนละฝั่งหรือเปล่า
ใส่แล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ วันนี้รวมช่างนะวันนี้ <laughs> โอ้ย <laughs> ช่างเหลา ช่างเหลาหาวนอนเลย <laughs> วันนี้รวมช่าง
เอาเลย
โอ้ย เก็บ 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 อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว เก็บ
ไม่เก็บหรอก
<laughs> เกาหัวแล้ว เกาหัวแล้ว
มึนแล้ว ยังเสียงมึนแล้ว ไปไม่เป็นแล้ว
เริ่มเกาหัวแล้ว ไอตอนรื้อเนี่ยรื้อกระจายเลย ไอตอนใส่เนี่ย โอ้ย
งัดอย่างเดียว
นี่
ต้องรื้อสนุกแล้วงัดอย่างเดียว
เออ
ตอนประกอบแล้ว อุ๊ย เอามาจากไหน
ไอตอนประกอบ ไอตอนประกอบใส่ยังไงจอ
มันมายังไงเนาะ
โอ้ย ทำไมมันหลายอันแด่ เออ นั่นน่ะ มันล็อกกันแบบไหนนั่นน่ะ
เดี๋ยวปล่อยยิงแม่งเลย
เออถุงยากเย็น
ถูกอยู่ ถ้ามันยากนะก็เกียร์ปล่อยยิงเลย ไม่ต้องซื้อปุ๊กซื้ออะไรให้เหนื่อย ไม่ต้องวิ่งซื้อปุ๊ก เอาเกียร์ปล่อยอ่ะ ยิงแค่สองตัวฮะ
ปล่อยยิงเลยเนาะ เดี๋ยวปล่อยยิงเลย
ยิงแค่สองตัวก็อยู่แล้ว
มันไม่ได้ขี้เหร่หรอก
มันขี้เหร่อะไร
เวลาถอดก็ถอดง่าย
นั่นแหละ นี่มันปัญหาตรงที่ใส่นี่แหละที่ช่างสิงห์กำลังใส่นี่แหละจะใส่ยังไงนะ ฮะ ใส่ยังไงอ่ะ อันนี้ก็เกี่ยวปล่อยเหมือนกับเจ้าของเขาว่านั่นแหละหาที่ยิงเลยแค่สองตัวก็อยู่แล้ว สองตัวสามตัวก็ได้ นั่นแหละ โอ้ วันนี้ทั้งวันเลยครับ หมกมุ่นอยู่ หมกมุ่นทั้งวันเลย ใส่แก้มใส่แก้ม ใส่หลังคา ใส่บันได คือใส่สู่กลับสภาพเดิม ประตูก็ปิดกริบ ประตูก็ ปิดกริบครับ
เนี่ยดึงมาตรงนู้น
ใส่บันไดไฟหลังคาเสร็จเรียบร้อย
ก็ขี่มันไม่อยู่ตรงนี้จริง
นี่ ก็กลับสู่สภาพเดิมทั้งซ้ายทั้งขวา ได้ก็แข็งแรงแข็งแกร่ง รับน้ำหนักได้100 กิโลกรัม
ฝาใต้
ฝั่งนี้ก็ใส่เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เหลือบางโคลนเก็บบางโคลนอันน้ำได้ใช้ทิ้งไป เก็บไว้ทำไมตั้งนาน
กันกระจกก็เริ่ม
นี่
กี่โมงแล้วอาจารย์ชัย
เจ้าก็อันนี้เจ้าก็ขูดสีให้เขาด้วยเด้อนี่ อันไหนมันง่ายๆก็ใส่ก่อนแม่หอย นั่นนะ คอยก็จับใส่มั่วๆไปงั้นแหละจักกระทุงไปถูก
มีอันไหนใส่ก่อนใส่หลังหรือเปล่า
เนี่ยอันนี้ต้องถอดออกบอสนี่ เนี่ย ก็มันกิฟของมันมีแล้วใช่ไหม
นี่นานๆครับ
ปกติเราทำงานกันแบบสบายๆครับพอดีเจ้าของมาเร่งเกินก็เลยแบบ
ผมไม่ได้เร่งครับ
มันมา
อาจารย์ว่าแต่ผมเร่ง กูได้แหละ FC ด่าผมเนี่ย
เจ้าของมาดูแต่ก็ตามเจ้าของแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ ดูสิใช่ไหม ตามแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะบันไดหลังคาอะไรเสร็จเรียบร้อย
นี่ถ้าผมไม่เร่งมันก็งานก็ไม่เดิน
ไอ้แก้ม โอ้
ไม่มา
ถ้าเจ้าของไม่มาเนี่ยไม่มีใครช่วยช่างสิงห์หรอกอันนี้พอดีเจ้าของมาเนี่ยโอ้ยช่วยดีเลยแล้วขนาดเรายังช่วยนะ เราต้องได้สักกระป๋องยาวกระป๋องหนึ่งนะเราเนาะ
พรุ่งนี้ต้องหาช่างไฟมาละมั้งเนี่ย
ต้องหาแล้ว ช่างอยู่อย่างนี้จะได้เวลาเขารื้อเขาอะไรเวลาประกอบเนาะช่างเนาะ เวลาประกอบเวลาใดเราก็จะใช่ไหม เราก็จะได้ช่วยจับช่วยหมุน นั่นแหละ อันบ่ต้องเอาออกบ่อันนั่นน่ะอันขาวๆนั่นน่ะ บ่ต้องเอาออกเนาะ อันทุบใส่ไปเลยไง ไอ้ฝั่งนู่นไม่มีดิ ฝั่งนู่นไม่มีดิ
ไม่มี
ไม่มีอันดำๆนี่นะ นั่นแหละ มันซื้อมีหรือมั้งมีอยู่เนาะ ไปซื้อมาโอ้ยเจ้าจริงงัด ไปไหนมันก็อยู่จังซี่แล้ว เจ้าก็ดึงเข่าหน่อยนึงแล้วก็ทุบเข่าไปเลย นี่ อันฝั่งฝามันบ่มีมันต้องซื้อเนี่ยนะซื้ออันดำๆนี่นะ แค่นี้แหละ หรือเอาค้อนทุบเอาค้อนก็อยู่หน้ารถนั่นแหละเอามาทุบเบิ้ง
ทุบประตู
บอทุบอันยางนี่ลงนะ <laughs> นั่น นั่นแหละคันเอามือทุบบ่เขาเอาค้อนโลด
มันตามจริงมีค้อนอย่าง
โอ้ยพอแล้วสวยงามแล้วพอแล้ว
แน่นแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังอีกนี่เนี่ยอีกนิดนึงนี่ อีกนิดนึง นี่แหละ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 สวยงามแจ๋วพอนี่แหละ เฮ้ย
อุ้ยทำไมอาจารย์ชายนี่
อันไปหาซื้อเด้ออันฝั่งขวามันบ่มี
เอาไม่มีนี่
ไม่มีไม่มี
โอ้ย
มีแค่ข้างใน อันนี้แหละ
ตอนแรกมันมามันก็ไม่มีว่ะ
ไม่มีไม่มีครับ ผมขับมาก็ไม่มีแล้ว อันนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือติดกระจกครับติดกระจกกับเก็บงานนิดๆหน่อยๆกับเจ้าเดก้าดินด่วนครับ เจ้าเดก้าดินด่วนเหลือติดกระจกแล้วก็ช่างไฟมาเดินไฟครับ ทีนี้ก็พรุ่งนี้ก็เก็บงานนิดหน่อยครับ เก็บงาน อันไหนมีเราก็ใส่ อันไหนไม่มีเราก็ไม่ใส่ครับ <laughs> เลยจะกองมา
หัวมายังไงก็ไปอย่างนั้นแหละ โอ้ยแค่นี้ก็90%แล้ว
เอาละคลิปนี้ bye bye ครับ โอ้ยเสร็จแล้ว ช่วยกันทั้งวันเลยวันนี้